สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะกับครูแพรวจิราพรเมืองงา วันนี้ครูแพรวจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องสระใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ เรื่องรู้จักสระเออ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะ เรามาดูเนื้อหาบทเรียนก่อน 1. เพลงสระเออ 2. รู้จักสระเออ 3. อ่านสะกดคำสระเออ 4. แบบฝึกหัดค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ 1. อ่านออกเสียงคำคล้องจองและข้อความสั้นๆ 2. บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ 5. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ 5 ข้อนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเออนะคะ ค่ะ วันนี้ครูแพรวมีเพลงสนุกๆให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ทั้งสนุกทั้งมีความรู้นะคะ เป็นเพลงสระเออนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระอา เกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระอา เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเออ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเออ อานั้นมีตัวสะกดอ อ่างละลดแปลงรูปอีแทนเออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเออ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเออเออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเออนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเออ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเออเออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดีเออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ
เด็กได้ฟังเพลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกแล้วได้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะเด็กๆดูหน้านี้นะคะ เรามาทำความรู้จักสระเออกันก่อน เด็กๆเห็นรูปไหมคะ นี่คือสระเออนะคะ เรามาทำความรู้จักสระเออกัน สระเออเป็นสระเสียงยาว ออกเสียงนะคะ เออ สระเออประกอบด้วยสระเอ และตัวพยัญชนะออ่าง สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ออ่าง เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น มอเออเมอ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น กลอเออเกลอ คำสระเออที่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอและสระอิ แทน เช่น กอเออนอเกิน ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว สระอิจะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น พอลอเออนอเพลิน สระอิจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองก็คือลอลิงนั่นเอง ยกเว้นคำสระเออที่มียอยักษ์สะกด จะใช้รูปสระเอ เช่น งอเอยอเงย คำที่รูปสระเออคงเดิมมีสองคำคือ ทอเออมอเทิม ทอเอยอเทิน นี่คือความรู้เรื่องสระเออนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออเขียนข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะ เด็กๆมาดูนะคะ นี่คือการสะกดคำสระเออนะคะ ครูแพรวให้พยัญชนะตัวนี้คือกอไก่นะคะ สีขาว ส่วนสระเออ ซึ่งประกอบด้วยสระเอและออ่างก็คือสีแดง สระเออยู่ข้างหน้า ออ่างอยู่ข้างหลัง คือสระเออ ส่วนพยัญชนะกอไก่อยู่ตรงกลางนะคะ ลองมาสะกดคำพร้อมกันนะคะกอเออเกอ กอเออเกอ เรามาหัดแจกรูปสะกดคำกันนะคะ คำที่หนึ่ง ทอเออเธอ ทอเออเธอ คำที่สอง จอเออเจอ จอเออเจอ คำที่สาม ซอ เออ เซอ ซอ เออ เซอ คำที่สี่คำนี้จะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ บอ ลอ เออ เบลอ บอ ลอ เออ เบลอ ลอ อะ ละ มอ เออ เมอ ละเมอ ลอ อะ ละ มอ เออ เมอ ละเมอ กอ รอ อะ กระ ชอ เออ เชอ กระเชอ กอ รอ อะ กระ ชอ เออ เชอ กระเชอ ไงบ้างคะเด็กๆหลังจากเราฝึกอ่านไปแล้วนะคะสำหรับหน้านี้เรามาฝึกอ่านคำประสมสระเออไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กอ เออ เกอ จอ เออ เจอ ลอ เออ เลอ ทอ เออ เธอ บอ เออ เบอ พอ เออ เพอ ตอ เออ เตอ ขอ เออ เขอ มอ เออ เมอ เด็กๆอ่านแล้วอ่านตามบ่อยๆนะคะ หลังจากที่นักเรียนหัดอ่านสระเออไปแล้วนะคะ ครูแพรวมีแบบฝึกหัดให้นะคะ ให้เด็กๆเขียนลงไปในสมุดภาษาไทยของเด็กๆเลยนะคะ หน้านี้คือให้เด็กๆเขียนคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูรูปนะคะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ คือรูปจานนะคะ แทนพยัญชนะตัวไหนเอ่ย จอจานนั่นเองนะคะ จอจานประสมสระเออ เขียนหรือว่าอ่านว่า จอเออเจอ ใช่ไหมคะ อีก 5 คำเด็กๆไปเติมเองนะคะ เขียนลงในสมุดพร้อมกับระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่2ให้เด็กๆคัดลายมือนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆกับครูแพรวนะคะ สระเออ สระเออมี2บรรทัดนะคะ กอเออเกอ คอเออเคอ จอเออเจอ ชอเออเชอ ซอเออเซอ ดอเออเดอ ตอเออเตอ ทอเออเธอ ทอเออเธอ แบบฝึกหัดหน้านี้ให้เด็กๆคัดลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ครูแพรวฝากนะคะ ให้เด็กๆหมั่นทบทวนเนื้อหาในบทเรียน วันนี้เราเรียนกันเรื่องสระเออ ให้เด็กๆหัดอ่าน แล้วก็เขียนนะคะ ลงสมุดให้เรียบร้อย ดูบ่อยๆ อ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะอ่านหนังสือเก่งนะคะ แล้วเราเจอกันในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ